สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม สำหรับวิดีโอตอนนี้นะครับก็เป็นวิดีโอตอนที่จะพานักเรียนนะครับไปรู้จักกับการทดสอบสมรรถภาพทางกายของเด็กและเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปี โดยรายการแรกจะเป็นรายการนั่งงอตัวไปข้างหน้าพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ นักเรียนจะเห็นภาพสองภาพนะครับ คือภาพใหญ่ภาพด้านซ้าย แล้วก็ภาพที่อยู่บนศีรษะ KRUTLE ตรงนี้ใช่ไหมครับ ก็ ดูประกอบกันนะครับ ภาพด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นเนื้อหา และภาพด้านขวาก็จะเป็นเน้นไปที่ภาพประกอบนะครับ พร้อมแล้ว ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแบบทดสอบสมรรถภาพทางกายสำหรับเด็กและเยาวชนอายุ เจ็ดถึงสิบแปด ปีเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งสิ้น หก รายการ ซึ่งรายการที่หนึ่งกับรายการที่สองเนี่ยเป็นการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะครับ ไม่ไม่ยากสำหรับเราเลย แต่รายการที่ต้องมีการปฏิบัติอย่างชัดเจนเนี่ยก็คือรายการที่สามถึงรายการที่หกนะครับ โดยที่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันในรายการที่สามก็คือการนั่งงอตัวไปข้างหน้า ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ การนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ นักเรียนวัตถุประสงค์ครูเติ้ลพาดูวัตถุประสงค์ก่อนนะครับ วัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะวัดความอ่อนตัวนะครับ เพื่อที่จะวัดความอ่อนตัวของอะไร หัวไหล่ หลัง ข้อสะโพก แล้วก็กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับ อันนี้คือวัตถุประสงค์ ทีนี้เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ที่จะต้องใช้ ก็คือกล่องเครื่องมือวัดความอ่อนตัวสูงขนาด สามสิบ เซนติเมตร แล้วก็มีสเกลระยะทางตั้งแต่ค่าลบจนถึงค่าบวกเป็นเซนติเมตรแบบนี้นะครับ มีสเกลระยะทางตั้งแต่ค่าลบ ก็คือถ้าไม่ถึงตรงนี้นะครับ ค่าที่มันอยู่ช่วงนี้ จะเป็นลบนะครับ ค่าที่อยู่ช่วงนี้ จะเป็นบวกนั่นเองเนาะ โอเค มีค่าลบกับค่าบวก ส่วนมากเราก็จะได้ค่าลบกันเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยไปดู วิธีการฝึกเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นวิธีการปฏิบัติครับนักเรียน เรามาดูวิธีการปฏิบัติ วิธีการปฏิบัตินะครับ ก็คือนักเรียนจะต้องทำอะไรก่อนครับ ยืดกล้ามเนื้อก่อนนะครับ ยืดกล้ามเนื้อก่อน แล้วก็พอเวลาจะเริ่มการทดสอบนักเรียนต้องถอดรองเท้านะครับ ยืดกล้ามเนื้อก็ส่วนมากครูเติ้ลก็จะนำยืดกล้ามเนื้อก่อนอยู่แล้วในทุกๆคาบใช่ไหมครับ ต่อมานะครับผู้รับการทดสอบหรือว่านักเรียนเนี่ยนั่งตัวตรงนะครับ แล้วก็เหยียดขาตรงไปข้างหน้า ให้เข่านั้นตึง ฝ่าเท้าทั้งสองข้างเนี่ยจะต้อง ตั้งขึ้นนะครับในแนวตรงแล้วก็ให้ฝ่าเท้าเนี่ยราบชิดติดกับผนังกล่องวัดความอ่อนตัวนะครับแล้วก็ฝ่าเท้าเนี่ยห่างกันเท่ากับระดับความกว้างของช่วงสะโพกของนักเรียนเนาะก็จะเป็นท่าในลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อนักเรียนได้ยินเสียงว่าเริ่มเนาะเมื่อนักเรียนได้ยินเสียงว่าเริ่ม ทำยังไงล่ะให้นักเรียนนั้น ยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่าข้อศอกเหยียดตรง นะครับยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่าข้อศอกเหยียดตรงแบบเป็นแบบภาพนี้เนาะแล้วก็สังเกตที่มือพอเราพูดถึงมือก็สังเกตวงเล็กตรงนี้นะครับ โอเค อีกครั้งนะครับให้นักเรียนเนี่ยยกแขนทั้งสองข้างขึ้นในท่าข้อศอกเหยียดตรงแล้วก็คว่ำมือให้ฝ่ามือทั้งสองข้างคว่ำซ้อนทับกัน อย่างพอดีด้วยนะนี่ในภาพนี้นะครับ แล้วก็ ยื่นแขนตรงไปข้างหน้านะครับให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆก้มตัวลงก็จะกลายเป็นภาพนี้แล้วนะ ภาพด้านล่างตรงนี้ ให้นักเรียนเนี่ยค่อยๆก้มตัวไปข้างหน้าพร้อมกับเหยียดแขนที่มือคว่ำซ้อนทับกันเนี่ยไปวางไว้บนกล่องวัดความอ่อนตัว นะครับทำให้ได้ระยะไกลที่สุดนะครับ แล้วก็จนไม่สามารถที่จะก้มลงไปได้อีกเนาะ แล้วก็ค้างอยู่แบบนั้นนะครับเป็นเวลาสามวินาทีแล้วก็กลับมาสู่ท่าเดิม ทำการวัดแบบนี้สองครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรามาดูกันนิดนึงว่าอะไรที่เป็นเป็นสิ่งที่มันผิดเงื่อนไขผิดระเบียบนะครับก็คืออันแรกเลยเนี่ย เมื่อกี้เน้นย้ำไปแล้วเนาะว่านักเรียนจะต้องถอดรองเท้าใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าการทดสอบนี้จะไม่สมบูรณ์ถ้านักเรียนปฏิบัติแบบนี้นะครับก็คือหนึ่งมีการงอเข่าใช่ไหมครับเนี่ย ทำแบบนี้ไปและเข่าของนักเรียนงอโอ้ทำไมเส้นใหญ่จัง เดี๋ยวปรับเส้นแป๊บนึงนะลูกอ่าเนี่ยเข่าของนักเรียนเนี่ยงอขึ้นแบบเนี้ย นะครับ มันก็จะผิดกติกานะครับต้องทดสอบใหม่แล้วก็มีการโยกตัวเนาะโยกตัวเพื่อที่จะให้ได้ระยะไกลขึ้น แล้วก็นิ้วมือทั้งสองข้างเนี่ยไม่เท่ากันแบบในภาพนี้ในภาพนี้เขาเท่ากันนะครับถ้านักเรียนทำไม่เท่ากันมันก็จะเป็นแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยเนาะ ไม่เท่ากันถือว่าผิดกติกานะครับซึ่งซึ่งการกระทำต่างๆตรงนี้เนี่ยมันจะได้ค่าที่สูงขึ้นใช่ไหมครับแต่ว่ามันผิดกติกาเนาะ แล้วตรงนี้ครูเติ้ลพูดนิดนึงเรื่องของการบันทึกผลการทดสอบนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยบันทึกระยะทางที่ทำได้เป็นเซนติเมตรโดยบันทึกค่าที่ดีที่สุดจากการทดสอบสองครั้งเมื่อสักครู่นี้เรา ทำการทดสอบสองครั้งใช่ไหมครับ เราก็จะเอาค่าที่ดีที่สุดเนาะแล้วก็ข้อที่สองก็คือการบันทึกกรณีที่เป็นเศษแล้วก็จุดทศนิยมเนี่ยจะมีค่าตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรขึ้นไปหรือมากกว่าเช่น วัดค่าได้ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร หรือ สิบห้าจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับ ซึ่งมันเท่ากับ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ สิบห้าจุดเจ็ด เนี่ยก็จะมากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็ให้บันทึกผลเป็น สิบหก และในกรณีที่มันต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ก็ให้ปัดกลับลงมานะครับ เช่น สิบห้าจุดสาม กับ สิบห้าจุดสี่ เนี่ย ทั้งสองอันนี้เนี่ยต่ำกว่า สิบห้า อ่า ต่ำกว่า ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมครับ ก็ให้ปัดลงเป็น สิบห้า ถ้ามากก็ปัดขึ้นเป็น สิบหก นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้ครูเติ้ลก็จะมีแบบฝึกให้นักเรียนนะครับครูเติ้ลจะมีแบบฝึกให้นักเรียนเพื่อที่จะให้นักเรียนนั้น ศึกษานะครับ แล้วก็ไปปฏิบัติตามดูเนาะ ให้ไปปฏิบัติตามเพื่อที่จะได้ มีพัฒนาการตรงนี้เนี่ยดีขึ้น มีพัฒนาการในเรื่องของความอ่อนตัวดีขึ้น เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอว่าเป็นยังไงทำยังไงนะครับ พร้อมหรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือหน่อยครับ อ่ามาแล้วนะครับวิดีโอ เดี๋ยวครูเติ้ลก็จะขึ้นเนื้อหาไว้ให้ด้วยในกรอบด้านบนนะครับ เป็นภาพประกอบเนาะ จะได้เห็นว่ามันสอดคล้องกันเลยนะครับ ท่าที่ครูเติ้ลให้ไปฝึก แต่ท่าที่ครูเติ้ลให้ไปฝึกเนี่ย มันจะไม่ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆทั้งนั้นนะครับ เพราะ เพราะว่าการเรียนวิชาพละใน ในช่วงโควิดเนี่ย ถ้าจะให้เรียน ฟุตบอลวอลเลย์บอลเนี่ย ตรงนี้นักเรียนต้องใช้อุปกรณ์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันจะอาจจะไม่สะดวก อาจจะไม่สะดวกสำหรับบางคนครูเติ้ลก็เลยหาการออกกำลังกายที่มันไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แล้วก็เป็นการเรียนพละที่อยู่ใน ตัวชี้วัดที่เราจะต้องเรียนกันด้วยนะครับ อ่ะโอเค พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันเลยนะครับ
การฝึกพัฒนาความอ่อนตัวโดยใช้ท่านั่งงอตัวไปข้างหน้า ขั้นที่หนึ่ง ให้นักเรียนนั่งตัวตรง เหยียดขาทั้งสองข้างไปด้านหน้า โดยที่ขาทั้งสองข้างจะต้องตึง และฝ่าเท้าตั้งขึ้นครับ ขั้นที่สอง ขยับฝ่าเท้าทั้งสองข้าง ให้ห่างกันอยู่ในระดับหัวไหล่ นำมือทั้งสองข้างวางซ้อนทับกัน แล้วแตะไปที่พื้นครับ จากนั้นให้นักเรียนหายใจเข้าลึกๆช้าๆ แล้วหายใจออกพร้อมกับก้มตัวไปข้างหน้าให้ได้ระยะไกลที่สุดครับ ค้างอยู่ในท่านี้แล้วหายใจเข้าออกช้าๆ ห้าครั้งครับ ขั้นที่สาม เมื่อหายใจครบห้าครั้งแล้ว ให้หายใจเข้าพร้อมกลับมานั่งท่าตัว
เดี๋ยวครูเติ้ลเพิ่มตรงเมื่อสักครู่นี้นิดนึงนะครับ ก็คือเมื่อ อ่า เนี่ยนักเรียนจังหวะที่นักเรียนก้มตัวลงไปแบบนี้นะครับ จังหวะที่นักเรียนค้างอยู่เนาะ ให้นักเรียนหายใจเข้าออกช้าๆใช่ไหมครับ อย่างที่บอกใช่ไหมครับ ถ้า พยายามช้าๆนะครับ หายใจเข้าช้าๆลึกๆ ตรงนี้เนี่ยได้ประโยชน์มากทั้งสมาธิทั้งในเรื่องของการรับออกซิเจนเข้าสู่ร่างกายนะครับ ไปกันต่อครับ
พร้อมกลับมานั่งท่าตัวตรง เมื่อทำเสร็จนับเป็นหนึ่งเซต ทำแบบนี้ประมาณสามเซตครับ ฝึกแบบนี้ทุกวันรับรองว่าสมรรถภาพทางกาย ด้านความอ่อนตัวของนักเรียนจะดีขึ้นครับ
โอเค นี่ก็เป็นวิดีโอนะครับที่เกี่ยวกับ การทดสอบสมรรถภาพร่างกายในเรื่องของความอ่อนตัวเนาะ นักเรียนก็กลับไปศึกษานะครับ ไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะ ถ้าไม่ทันยังไงก็ลองย้อนกลับมาดู สิ่งสำคัญนะครับ วิชาพละเป็นวิชาที่จะต้องปฏิบัติ ใครยังทำไม่ได้เนาะ ใครยังทำไม่ได้ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่า อะไรที่มันเป็นทักษะ ทุกคนสามารถทำได้ แต่จะทำได้เร็วทำได้ช้า ขึ้นอยู่กับความแตกต่างระหว่างบุคคล นะครับ ทุกคนทำได้ถ้าพยายามถ้าฝึกไปเรื่อยๆ พอเวลาเราทำได้ในระดับหนึ่งแล้ว เราอาจจะเพิ่มความยากคือก้มตัวลงไปอีกนะครับ ก้มตัวลงไปอีก ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดนะครับ ไม่ต้องฝืน ไม่งั้นมันจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ ตรงนี้ครูเติ้ลแนะนำเพิ่มเติมเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้ก็ สิบเอ็ด นาทีแล้ว โอเคนะครับ ไม่อยากให้มันยาวมากนัก ก็จะเอาไว้เพียงเท่านี้ สำหรับครั้งหน้าเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันรายการต่อไปว่าเป็นอะไรนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม จะได้รับข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติม หากมีสิ่งใดผิดพลาดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ